กลับสวัสดีครับ พี่น้องชาวไทยพี่น้องชาวโลก สวัสดีมนุษย์โลกสวัสดีมนุษย์ต่างดาวครับ ผมกลับมาแล้วครับทุกคนผมกลับมาแล้วครับ <laughs> ก็นะ ชีวิต หาความสุขใส่ตัวให้มากที่สุดโดยที่ไม่ต้องเบียดเบียนตัวเองและเบียดเบียนตัวอื่นนั่นคือทางที่ควรทำพึงกระทำนะครับ วันนี้ผมมีเรื่องต้นทุนนะครับ คนเราเกิดมามีต้นทุนต้นทุนมีหลายแบบนะครับต้นทุนทางธรรมชาติคือ เกิดมาแก้ผ้าหมดเลยไม่มีอะไรมาเลยคือต้นทุนทางธรรมชาตินั้นเหมือนกันหมด ต้นทุนที่สองอาจจะเป็นต้นทุนของครอบครัว คือใครเกิดมาเป็นลูกของคนรวยหรือคนจน หรือคน ไม่จนไม่รวยไม่รู้ <laughs> นั่นคือต้นทุน นะครับ แต่ต้นทุนที่ผมจะพูดถึง มีทุกคน มีทุกคนไม่ว่าจะรวยจะจนมีทุกคนต้นทุนอันนี้นะครับ เพียงแต่ว่าใครจะใช้ได้มากกว่ากันแค่นั้นนะครับ มีเรื่องต้นทุนนะครับวันนี้ แล้วเดี๋ยวจะบอกดูคลิปก่อน <laughs> วันนี้ผมดูไพ่ของคนที่เกิดวันที่27 มีนาคมนะครับวันพุธ ว่ามันจะเป็นยังไง เริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เรียบร้อยครับผม ดูสถานการณ์ความควรจะเป็นน่าจะเป็นของมันนะครับ สิ่งที่คุณต้องรู้ เพื่อ เตรียมตัวเตรียมใจรับ ว่ามันจะเป็นยังไง ใบแรกคือสถานการณ์นะครับพาไม้เท้าตีกันยุ่งเลยวุ่นวายเลยตีกันมึนเลยเนี่ย หนึ่งเหรียญนั่นแน่แอบมีโชคดีนิดๆ ควีนถือดาบ คิงเหรียญ The Moon The Death สี่ไม้เท้านะครับ จุดจัตติก เด็กถือดาบ แล้วก็8ดาบไพ่เหมือนเมื่อวานขึ้นตัวแรกเลยนะ8ดาบ ความหมายก็คล้ายๆกันนะใกล้เคียงกันนะมันเหมือนชีวิตคุณเดินทางมาถึงจุดที่มันต้องเปลี่ยน จะเปลี่ยนโดยคุณหรือจะเปลี่ยนโดยโชคชะตา นั่นคือสิ่งที่คุณต้องรู้ นะครับ ทำไมถึงจุดเปลี่ยนเนี่ยครับ Justice Justice คือไพ่1ใน4ของการเปลี่ยนนะครับมี Judgment มี กงล้อ The Wheel of Fortune มี Temperance แล้วก็ Justice โดยเฉพาะ Justice อะ ทุกอย่างจะ เปลี่ยนให้มันดีพลิกแบบพลิกฝ่ามือแบบ อ่ะเฮ้ยมึงเป็นไปได้ยังไงขนาดนั้น หรือว่าโอ้ย ชีวิตมึงทำไมดิ่งนรกขนาดนั้นมันขึ้นอยู่กับ เราแต่เป็นคนตัดสินใจไอ้ Justice เนี่ยเรานี่แหละไม่ใช่โชคชะตาเราอะเต็มๆนะครับแต่โชคชะตามันนำพามาถึงจุดเปลี่ยนนะครับมันเหมือนว่าคุณต้องมีจุดเปลี่ยนดูจากใบแรกไม้เท้าการงาน ซึ่งมันมั่นคงแต่เราอาจจะไม่มั่นคงคือกูทำแล้วกูไม่ค่อยมีความสุขเลยกูทำแล้วกูเหมือนไม่ได้เลยกูเหมือนเป็นตัวประกอบให้เขารวยเลยประมาณแบบนั้นอะ <laughs> อ่ะเราพูดถึงเรื่องการงานเรื่องการงานก็ บอกแล้วว่าสี่ไม้เท้าว่าการงานมันมั่นคง มันน่ะมั่นคงแต่เรามั่นคงหรือเปล่าไม่รู้ครับการงาน ความโดดเด่น อาจหรือว่าความโดดเด่นหรือความหัวดื้อหรือความรั้นหรือความที่เป็นตัวตนสูงเนี่ย4ใบเนี่ย5ใบเนี่ยความเป็นตัวตนของเราสูงในแบบที่เราเป็นในแบบที่เราคิดในแบบที่เรา นำเสนอมาเนี่ยสมมติอย่างเงี้ยไม่ว่าจะคุณจะค้าขายหรือคุณจะทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่ มันเหมือนขัดกับคนโดยส่วนใหญ่โดยส่วนรวม แต่เนี้ยมันเลือกคุณจะเปลี่ยนยังไงให้มันอยู่อย่างมีความสุขนี่คือการงานนะไพ่เดทเนี่ยคือจบเพื่อเริ่มต้นใหม่ โละทิ้งทั้งหน้ากระดานโละทิ้งแล้วก็เริ่มใหม่ โละทิ้งแบบไหนในเรื่องการงานคุณคงเข้าใจนะครับ หรือ นะครับ หน้ามึนทำไหม <laughs> มึนแบบลุยๆแบบมั่นๆในวิธีของตัวเองแบบ กูเนี่ยแหละ ถึงจะล้มลุกคลุกคลานถูลู่ถูกังอะไรเงี้ยกูก็ได้ทำเว้ย ประมาณนั้นนะครับเรื่องการงานนะครับต่อมาเรื่องการเงินครับเรื่องการเงินก็1เหรียญไพ่รับลอยคิงเหรียญไพ่มหาเศรษฐีไพ่พ่อค้าไพ่เจ้าสัวนะครับ ซึ่งอาจจะไม่ใช่เราอาจจะเป็นอย่างองค์กรน่ะท่านอยู่ในองค์กรที่มันหมุนเงินเดือนหนึ่งเป็นร้อยล้านพันล้านท่านก็ถือว่าอยู่ในภาพของคิงเหรียญนะเพียงแต่ว่า ตัวท่านไม่ได้เป็นคิงเหรียญเองนะครับหรือจะเป็นก็ได้จากรายได้ที่เราทำผลงานที่เราทำให้กับเขาเนี่ย ถ้ามันผลงานเราดีค่าตอบแทนเราก็จะสูงกลับมานะครับแต่ดูท่าๆนั้นจะไม่น่าจะสูง แต่คิงเหรียญมันก็มีโชคดีตรงที่ว่าคุณจะทำอาชีพค้าขายอะไรแล้วมันก็จะขึ้นคิงเหรียญเนี่ยหมายถึงว่า ไองานประจำเนี่ยมันของตายแล้วทำไปเบื่อไปคุณก็ไปหาทำอะไรใหม่ ที่มัน สร้างเงินสร้างรายได้ให้มากกว่าคุณ เนี่ยครับคือคิงเหรียญนะครับ การเงินก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับในเกณฑ์ดีไม่ดีมันคือเรื่องสุขภาพทางจิตทางใจเนี่ย Judgment ไอ้ Justice The Moon แล้วก็ไพ่ Death แปดดาบเนี่ยมันทุกข์ในใจมันมากล้นผมว่ามันจะระเบิดแล้วนะไพ่ Death ขึ้นมานะ อยู่ที่ว่าคุณเนี่ยจะกำหนด ด้วยตัวคุณเองหรือคุณจะให้โชคชะตาไปตามเรื่องตามราวของมัน และอีกอย่างหนึ่งคุณจะ กำหนดโดยใช้ ความรุนแรงหรือใช้อารมณ์ กับตาชั่งที่ถือ คุณจะใช้ ด้านเหตุหรือผล แค่นั้น ชีวิตจะเปลี่ยนเพราะคุณนะครับ ซึ่งนิมิตหมายจะเป็นสิ่งดีก็ได้ไพ่หนึ่งเหรียญไพ่รับร้อยไพ่โชคลาภเนี่ย บางทีมันอาจจะถึงวาระปรับชีวิตอะ คือธรรมชาติมันไม่เคยนิ่งครับธรรมชาติถ้าคุณเรารู้กันจริงๆอะมันไม่เคยหยุดนิ่งนะธรรมชาติมันจะเดินไปเรื่อย มันก็จะโตมันอะไรที่มันจะควรโตมันก็ควรโตอะไรที่มันควรขยายมันก็จะขยายอย่างเงี้ย ต้นไม้มันก็สูงขึ้นทุกวันแตกกิ่งแตกใบเนี่ยคือธรรมชาติมันคือ ความไม่หยุดนิ่งนะครับเวลามันคือไม่เคยหยุดนิ่งเหมือนกับธรรมชาตินะครับ นะครับ เพราะฉะนั้นต้นทุนที่ผมพูดถึง อย่างแรก ต้นทุนทางแรงกายแรงใจนะครับอย่างแรก นะครับ มีกำลังทุกคนจะมีกำลังถ้าคุณไม่เป็น โรคร้ายหรือว่าพิกลพิการครับคุณจะมีแรงนะครับ ต้นทุนทางเรี่ยวแรงนะครับ มีเหมือนกันหมดทุกคน แต่การเอามาใช้อาจจะไม่เท่ากันมันอยู่ขึ้นอยู่กับว่าคุณ ทำอะไรทำเพื่ออะไรทำเพราะอะไรทำไมต้องทำ ทำแล้วเพื่อจะได้อะไรเนี่ยนั่นแหละนั่นคือการใช้กำลังหรือแรงกายที่จะไม่เหมือนกันถ้าสมมุติว่าคุณ ขายก๋วยเตี๋ยว หมูน้ำตกหรือก๋วยเตี๋ยวเรืออะไรมันดังกระฉูดมันหอมฟุ้งกระจุยกระจายดึงคนมาเข้าเนี่ย คุณอาจจะเหนื่อยมากนะครับ แต่ถ้า คนที่เขารวยกว่าคุณเนี่ยเขามีต้นทุนแรงเหมือนกับคุณแต่เขาใช้แรงน้อยเขาไปใช้ทางด้านกำลังทรัพย์เขาเยอะแต่กำลังทรัพย์เราไม่เยอะ เราก็เลยจำเป็นต้องใช้ แรงทั้งกายทั้งใจทุ่มไปนะครับเขาอาจจะมีเงินลงตูมเดียวแล้วก็มีเจ้าหน้าที่มีพนักงานมีเด็กส่งเสิร์ฟอะไรก็ทำกันโดยที่เขา มาตัวประกอบให้มึงรวยมึงตัวประกอบให้กูรวยมากูขอมึงคนละ 10% เนี่ย20 คนก็เป็นเท่าไหร่แล้วเนี่ย ง่ายๆครับนี่คือเรื่องของต้นทุนนะครับต้นทุนอย่างที่หนึ่งนะครับต้นทุนอย่างที่หนึ่งก็คือ เรี่ยวแรงกำลังวังชาที่มีทุกคนได้มาเท่ากันนะครับต่อให้คนเป็นคนพิกลพิการนะผมมีความเชื่ออย่างชัดเจนว่าธรรมชาติก็จะชดเชยนะครับอย่างผม มีเพื่อน ผมก็ไม่รู้มันอายุเท่าไหร่แล้วเพราะมันเป็นใบ้ มันถามอะไรไม่ตอบไม่รู้เรื่อง มันพูดไม่รู้เรื่องมันฟังแทบจะไม่ได้ยิน ถ้าได้ยินโคตรอึดอัดเลยคือได้ยินแล้วแต่พูดไม่ได้เนี่ยโคตรอึดอัดเลยเขาเป็นอย่างนั้นนะครับแต่ธรรมชาติสอนให้ เพื่อนผมคนนี้เป็นคนช่างสังเกตเป็นคนที่คาดเดาอะไรได้ออก นะครับคือมันสังเกตปากเราสังเกตวิธีการมันถึงสีหน้ามันจะรู้ว่าเราอะรัก ชอบเกลียดด่ามันจะรู้หมดแล้วก็เขาก็จะมีพรสวรรค์ในเรื่อง ซ่อมแซมตกแต่งต่อเติมอะไรแบบนี้เหมือนงานช่างเขาจะมีนะครับแล้วก็จะมีพละกำลังที่แบบแข็งแรงมากไม่ค่อยจะป่วย ถ้าป่วยก็ป่วยอุบัติเหตุเนี่ยครับ นี่คือ มันก็คือว่าเขาก็มีต้นทุนอย่างอื่นธรรมชาติทดแทนให้นะครับ ทุกคนก็มีนะครับทุกคนมีผมเชื่อว่าทุกคนมีแต่ว่าเราจะรู้ หรือเราจะให้ความสำคัญกับมันหรือเปล่านะครับแค่นั้นนะครับ มาดูเรื่องความรักไม่มีไพ่ถ้วยขึ้นนะครับความรักมันไม่โดดเด่นนะครับ อยู่ในอันตรายด้วยความรักเนี่ยพอเริ่มเป็น The Moon มันก็เริ่มคิดมากฟุ้งซ่านฟุ้งเฟ้ออะไรของมันไปเรื่อยแล้ว เขาไม่รักเราแล้วล่ะ เขาไม่รักมึงหรอกเพราะมึงหล่อนี่ <laughs> เขาไม่รักหรอก เอ้ย ก่อนที่มันจะไม่รักอ่ะมันก็ต้องรักมาก่อนแหละถูกเปล่า ก่อนที่จะอกหักมันก็ต้องรักกันมาก่อนอย่างน้อยมันก็เคยได้รักมาแล้ว มันไม่เด่นเรื่องความรักมันเด่นเรื่องการเงินกับการงานนะครับแล้วก็เด่นโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยผมก็ย้ำเตือนนะครับว่าความคิดความเครียดที่คุณเก็บไว้เนี่ยนะมันทำให้คุณเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้เส้นเลือดในสมองมันตีบมันแตกมันระเบิดได้นะ ก็เชื่อผมหน่อยนะเชื่อผมเถอะ <laughs> ผมพยายามให้สิ่งดีๆกับท่านที่เห็นผมพูดไปหัวเราะไปอะไรเนี่ย เพราะสันดานผมมันเป็นอย่างนี้ผมไม่ชอบความเครียดผมไม่ชอบความทุกข์แม้ผมจะเพิ่งเจอเรื่องเครียดมาก่อนหน้าที่จะทำคลิปเนี่ย ไม่ถึง10 วิเนี่ย เพื่อลูกชายอ่ะ ชัดเจนครับ เพื่อลูกชายเขาโดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ผมก็เตือนมาแล้วนะดันไปให้ เลขบัตรประชาชนมาแล้ว แต่ยังไหวตัวทัน ด้วยการ ไป ย้ายบัญชีเอาเงินทั้งหมดในบัญชี ย้ายไปอีกบัญชีหนึ่งก่อนที่จะโดนดูดนะครับ สำหรับผมไม่ห่วงครับเพราะเงินในบัญชีผมไม่เคยมีเยอะอยู่แล้ว มาจะแก๊งไหนมึงก็มาเถอะมึงมาเถอะ ผมก็เคยเจอนะผมก็เนียนคุยเป็นเพื่อนมันไปเลยมึงจะเป็นตำรวจเป็นทหารมึงจะเป็น FBI ABC อะไรก็มาเหอะ <laughs> ไม่สน นั่นคือผมไม่ได้รู้ธรรมชาติว่าจะเพราะเราสู้กับมันไม่ได้มันมีกลวิธีของมันหลากหลายเยอะแยะมาก โดยเฉพาะไอ้ช่องทางที่เรียกว่าโซเชียลเนี่ยครับ มันถูกบันทึกมันถูก จดจำแล้วมันถูก ต่อยอด ไปได้เยอะมาก เหมือนคุณลงทะเบียนจะทำอีเมลอะไรขึ้นมาสักอย่างเนี่ยคุณจะต้องใช้ชื่อจริงนามสกุลจริงหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันก็จะบันทึก แล้วข้อมูลเหล่านี้ เราจะมั่นใจได้ไงว่า มันจะไม่ไปถึงคนอื่น ว่ามันจะไม่ไอ้นั่นมันจะทำ ปกปิดข้อมูลไว้แล้วอย่างดีเราเชื่อไม่ได้ครับเพราะเราก็ต้องปลอดภัยไว้ก่อนนะครับไม่ต้องเครียดครับ ถ้าเรื่องมันเกิดไปแล้วคุณเครียดได้แป๊บเดียวพอที่เหลือคุณต้องใช้สติสมองสติปัญญาทั้งของตัวเองและคนรอบตัวว่าต้องแก้ไขมันยังไงต้องเล่นมันยังไงครับอันนี้คือ เนี่ยครับผมก็จะมีบททดสอบ ตอนไม่ทำคลิปไม่โทรนี่โทรโทรโทรมากโทรมาเนี่ยถ้าผมรับสายปุ๊บคลิปตัดทันที กูไม่ยอมกูไม่เอามึงอยากโทรมึงก็โทรไป อ่ะเรื่องความรักมันไม่ค่อยโดดเด่นเรื่องสุขภาพที่ย่ำแย่นะครับขึ้นเดทเนี่ย เดทที่ผมบอกว่าจบเพื่อเริ่มต้นใหม่เดทอ่ะในความหมายของไพ่ยิปซีไม่ใช่ความตายครับมันเป็นความจริงที่เราทุกคนเกิดมาก็ต้องตายครับทุกคนเกิดมาก็ต้อง ถูกแล้วนะเพราะฉะนั้นเดทอ่ะ ผมดูดวงให้คนมาเนี่ยมีคนตายคามือผมเนี่ยมีตายคามือไม่ใช่ผมฆ่านะ <laughs> ผมมองจากไพ่แล้วรู้ว่ามันจะตายแน่ๆภายในนี้แต่ผมก็ไม่เคยพูดแล้วคนส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ไพ่เดทด้วย ที่หลายคนที่เสียไปจากที่ผมดูให้อะ ด้วยตัวเขาเองเขาก็ไปเพราะโรคภัยไข้เจ็บหรือ โดนจู่โจมเฉียบพลันอ่ะอย่างคนแรกเนี่ยน้องชายผมเลย ภายใน2 อาทิตย์ผมดูภายใน2 อาทิตย์มันตายแน่มันก็ปัดไปจริงนะผมก็ไม่สามารถช่วยอะไรได้ด้วยนะ ในด้านธรรมะคือกรรมของเขา มันเป็นบุญเป็นกรรมของเขา นะครับ ถ้าในด้านโลกความจริงการเจ็บไข้ได้ป่วยเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดานะครับ เรื่องความรักเรื่องสุขภาพนะครับ เรื่องการที่การงานอ่ะคุณขึ้นไพ่งานมาก่อนไพ่เดทก็ต้องมาจับที่ไพ่งาน จะโดนออกกระทันหันหรือคุณจะ จัดการจบแล้วคุณเริ่มต้นใหม่ของคุณเองด้วยกลวิธีแบบไหนนั่นคือคุณนะครับเด็กดาบควีนดาบมาถืออยู่ในความดื้อรั้นหรือความเป็นตัวของตัวเองคือลุยบวกพร้อมไม่กลัวตายไม่กลัวเจ็บไม่กลัวเหนื่อยนะใช่ นะครับ จะติด มันอยู่ในตำแหน่งที่คุณต้องตัดสินใจคุณอึดอัดกับ ครอบครัวนี้กับไอ้บริษัทนี้ไอ้องค์กรนี้ไอ้หน่วยงานนี้ คุณก็วัดด้วยเหตุและผลว่าที่เราทำไปเนี่ย มีความสำคัญอะไรไหม มันไปทำอะไรให้ชีวิตเราดีขึ้นแล้วไปเขาเห็นคุณค่าในสิ่งที่เราทำไหม ผมก็บอกว่า ถ้าเรารู้จักที่จะรักตัวเองนะครับรักตัวเองให้เป็นรักตัวเองให้มากนะเราจะรู้สึกเลยว่าเรามีคุณค่าและเราก็จะรู้ได้เลยว่าใครมันไม่เห็นคุณค่า สิ่งที่เราทำแล้วเราจะทำให้มันอยู่ทำไมครับถูกไหม <coughs> ต้นทุนอย่างที่สองก็คือ ต้นทุนที่หนึ่งคือแรงกายแรงใจ ต้นทุนที่สองคือต้นทุนของเวลา ทุกคนจะมีเวลาเท่ากัน เวลา24 ชั่วโมงใครบอกไม่มีเวลาอย่าไปเชื่อมัน ไม่ต้องไปซื้อนาฬิกามันใส่ด้วยแสดงว่ามันไม่เคยเรียนรู้อะไรเลยเพราะฉะนั้นต้นทุนของเวลานะครับ คนที่เขามีต้นทุนมาดีเช่นเขาเกิดในครอบครัวที่มีเงินมีทองแล้วสามารถใช้เงินทุ่มนู่นทำนี่อะไรของเขาได้ เราไม่มีแต่เวลาเรามีนะครับเขามีเงินทรัพย์สินอะไรของเขาเพียบพร้อมเนี่ย เขาก็อาจจะไปใช้ชีวิตสำเร็จเทเมาอะไรเขาก็ได้กินเที่ยวดื่ม เที่ยวเมืองนอก เที่ยวเมืองในเที่ยวเมืองหลวงเที่ยวเมืองบาดาลเมืองใต้สมุทรอะไรก็ปล่อยมันไปเที่ยว เรายังไม่มีเท่าเขาเราก็ต้อง ไอ้แม่งเป็นแค่บททดสอบกูไม่เลี้ยวไปกับมึงหรอก มันจะหลอกให้เราไปเสียเงิน ในที่สุดแล้วอ่ะโดยเฉพาะเรื่องความบันเทิงเนี่ยจะทุกรูปแบบเนี่ย นั่นแหละครับ เท่ากับเราถ้าเราเข้าไปยุ่งกับมันมากโดยที่เรายังมีไม่พร้อมเนี่ย จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวจะเป็นของหรูหรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ย รู้ไหมครับว่าท่าน <laughs> ได้ไปสนับสนุนให้คนรวยมันยิ่งรวยยิ่งขึ้นเหมือนเอาเงินไปให้คนรวยเอาเงินไปให้คนรวยไม่ได้ว่าคนรวยไม่ดีนะผมไม่ได้เคยว่าคนรวยไม่ดีความรวยไม่ดีผมไม่เคยพูดนะคนบางคนเท่านั้นคนบางคนที่รวยเท่านั้นเห็นแก่ตัวและโลภมากมันแค่คนบางคนนะครับเงินไม่ได้ผิด เพราะเงินไม่ได้มีชีวิตจิตใจคนนั่นแหละผิด นะครับเพราะฉะนั้นต้นทุนเรื่องเวลาคุณจะทำยังไงครับเรื่องเวลาคุณมีเท่าเขาแต่ว่าคุณได้ไม่เท่าเขา คุณก็ต้องยอมอดเปรี้ยวไว้กินหวานนั่นคือคุณต้องเอาเวลา มาใส่ใจตัวเองมาพัฒนาตัวเองมาเรียนรู้ธรรมชาติในเรื่องที่คุณอยากจะรู้อยากจะเรียนอยากจะ ทำมันหรือลงหรือทำเป็นอาชีพหรือทำมันเป็นรายได้หล่อเลี้ยงตัวเองนั่นแหละครับนั่นคือเวลาที่คุณจะได้เปรียบ เวลาเขาไป เละเทะบันเทิงก็ปล่อยเขาแต่เวลาเราไม่รู้ว่าโลกนี้ มันจะ เอาชีวิตเราไปเมื่อไหร่เพราะฉะนั้นเราก็ใช้เวลาที่มีอยู่ หาวิธีพัฒนาตัวเองเดี๋ยวนี้มีให้อ่านให้เห็นได้กันเยอะแยะมาก โดยเฉพาะรุ่นใหม่เนี่ยมีต้นทุนที่โผล่มาอีกอันหนึ่งที่3เนี่ย โดยที่เป็นอะไรที่ เป็นตัวช่วยอย่างดีเลยนะครับเป็นตัวช่วยอย่างดีมากเลยครับคือต้นทุนทางด้านโซเชียลครับเนี่ยครับที่ใช้อยู่เนี่ยเห็นไหมครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนอ่ะต้องทุ่มเงินทุ่มทุนต้องไปเช่าร้านซื้อที่ทำตึกทำ เยอะแยะนะครับ พูดถึงตึกเนี่ยคนรวยคนมีเงินเนี่ย คิงเหรียญเนี่ยคนรวยเนี่ย เขาจะทำธุรกิจอยู่ไม่กี่อย่างครับ บ้านที่ดิน รถทองคำ เขาจะทำอยู่แค่สี่อย่างเนี่ย นะครับเนี่ย แล้วเป็นอะไรที่ คนร่ำรวยเท่านั้นที่จะแตะต้องของพวกนี้ได้เขาทำอสังหาริมทรัพย์ทำบ้านเนี่ยหมายถึงเขาซื้อคอนโด ในย่านที่มันหรูๆจังเขาลงทุนไปแล้วปล่อยให้คนเช่าใช่ไหมแค่นี้เขาก็เหมือนเสือนอนกินแล้วถูกไหมครับ เขา ลงทุนกับการซื้อรถ รุ่นยอดนิยมหรือไม่ยอดนิยมก็แล้วแต่เขาชอบเขาเอาซื้อรถมาจัดทำนู่นแต่งนี่ปุ๊บปุ๊บแล้วเขาก็ไปขายใหม่ๆ ถูกไหมครับนั่นแหละคือเขาก็ได้แหละเพราะต้นทุนเขามาของเขามีเขาอยู่แล้วแต่เราไม่มีเราต้องเรียนรู้แค่นั้นเองครับโซเชียล ของที่มันเป็นของฟรีเนี่ยคือที่ท่านใช้อยู่เนี่ยจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตไปเดือนต่อเดือนเท่าไหร่เนี่ย ใช้ให้มันคุ้มครับใช้มันเยี่ยงทาสเลยครับ <laughs> แต่ถ้ามันทำตกแตกนะตกแตกคุณจะซวยเจอมันเล่นคืนเหมือนคุณสู้กับมันแล้วมันสู้กลับอ่ะ <laughs> คุณจะเดือดร้อน หวังว่าท่านคงจะได้แนวคิดความคิดอะไร บ้างไม่มากก็น้อยนะครับผมก็ยังบอกว่าเหมือนเดิมก็คือภาพรวมซึ่งมันจะไม่ตรงกับคนใดคนหนึ่ง บอกเคล็ดลับวิธีการที่ใช้ผ่อนหนักเป็นเบาเพราะเนี่ยเรื่องสุขภาพคืออุบัติเหตุและการเสียเลือดหรือโดนผ่าตัดนะครับระวังนะครับ The Moon เนี่ยก็เศร้าพอแล้วนะครับ The Moon เนี่ย ถ้าคุณกำลังใจคุณแย่กำลังใจคุณเสีย คุณก็จะ หมดกลับไปกับสิ่งที่ น่าเสียดายนะครับ ถ้าเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยก็เป็นโรคร้ายนะครับโรคร้ายที่มันจู่โจมกระทันหันและมันพร้อมจะเอาเราไปเลยนะครับนั่นคือไพ่เดทวิธีแก้เคล็ดไปบริจาคเลือดครับ ทำบุญลงศพถวายสังฆทาน สังฆทานทำเองนะครับสังฆทานทำเอง ผมเคยบอกไปแล้ว แล้วก็จำไม่ได้แล้วเมื่อไหร่แต่บอกให้ย้อนไปดูก็ไม่รู้จะไปดูวันไหน <laughs> ก็บอกใหม่คือหนึ่งนั่นคือห่มพระ เครื่องนุ่มห่มพระ ของใช้ประจำตัวประจำวันของพระยารักษาโรคคุณเป็นโรคอะไรคุณเป็นโรคกรรมอะไรคุณก็เอายานั้นถวายสี่คือของที่ให้ความรู้และพัฒนานะครับความรู้ไม่ใช่พระจะต้องเรียนแต่ธรรมะเสมอไปทุกอย่างที่เป็นความรู้แล้วไปต่อยอดส่งให้คนอื่นต่อถือว่าดีหมดนะครับ อ่ะขอบพระคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันจนถึง นาทีนี้นะครับ ก็ อยากจะบอกว่าทุกอย่างมันเป็นไปได้อย่าคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ เมื่อวานผมพูดไปแล้วนะ ถ้าคุณบอกเป็นไปไม่ได้จบสมองไม่คิดต่อทุกอย่างก็จะจบนะครับถ้าคุณ ครึ่งครึ่งกลางๆไม่กล้าก็กล้ากลัวคุณก็พลาดโอกาส นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือภาพรวมมันไม่สามารถบ่งบอกอะไรได้ทั้งหมดเป๊ะทุกคนนะครับแต่ถ้าท่านสงสัยอยากเรียนรู้อยากรู้อะไรมากเพิ่มมากขึ้นจากหน้าไพ่เนี้ยท่านก็สอบถามผมมาได้ในช่องคอมเมนต์หรือช่องแสดงความคิดเห็นนะครับผมยินดี เป็นที่ปรึกษาช่วยเหลือท่านนะครับผมเป็นคนทำคลิป นี่คือช่องผมหน้าที่ผมคือทำคลิปเอาสิ่งดีๆที่มีความรู้ที่มีประโยชน์มาสู่ท่าน ท่านคือเจ้าของผมอีกทีหนึ่งเพราะท่านคือคนกำหนดช่องได้ นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับถ้าท่านคิดว่ามันมีประโยชน์ท่านก็ช่วยส่งต่อนะครับถ้าท่านคิดว่าดีท่านก็ถูกใจนะก็ติดตามผมด้วยนะครับ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายคุ้มครองให้ท่านปลอดภัยจากอุบัติเหตุ จากโรคร้ายให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ ให้พบแต่ความสุขความเจริญความสมหวังสมความปรารถนาที่ท่านตั้งใจทุกอย่างนะครับ ก็ประมาณนี้ครับพบกันใหม่ <laughs> หัวเราะสักหน่อย <laughs> หัวเราะสักนิดนึงพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ